เออผมใส่หมอ น้ำเย็นก็เลยเป่ามันมา
ห่วย <laughs> เนี่ยอะไรเป่าน้ำเย็น ครับอ่ะ
โอ้ เย็นเนาะ
เอาเอาแล้วป่ะ เต็มหางแล้วครับผมประมาณจังมัดนี่ ลองฟัง
ประมาณห้าสิบ ร้อย
พอแปดสิบมัดป่ะ
หางรุ่นนี้มัน
หางละ หางละสี่สิบมัดได้ป่ะ
ได้แปดสิบมัดอยู่แล้ว
นั่นป่ะ
ซุมนี่อัดดีๆมันได้มันได้ร้อยอยู่แล้วหางไง
อืม
เจ้าของมดแดงยังได้แปดสิบเนาะ
นี่มันอ้อยนั่นอ้อยงอ
แต่ละข้างได้เนี่ยแต่ละข้างข้างละสี่สิบ
ได้ดอกหกสิบ
อันนี้มันหางไงมันสิว่าได้อยู่ติ
ไปแล้วครับ
ร้อย
น้ำหนักอยู่ที่
ยังกี่ร้อยก็ได้
เอา
สองตันสอง
เปลี่ยนบัดเนี่ยเตี้ย มือ
งานลูกเดินบน
สามคนเนี่ยเปลี่ยนกันเนี่ย
วาง
เดี๋ยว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  แป๊บนะแป๊บนะ เฮ้ยเบิ่งเพิ่นใส่รอบการทำงานนะครับผม นี่ที่ปลูกมาแล้วครับสี่หาง สี่หางได้หางละ ไปกลับได้สองร่องครับ โอ้ประมาณ ได้หางละสองร่องครึ่งครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งรอบการทำงานนะครับ เกียร์สองนั่นวะ รอบพันเดียวครับ ปลูกเกียร์สองใส่รอบพันเดียวครับ โอ้ดินก็ซุ่มดีแต่ว่า แต่เกิดดีอยู่เนี่ยครับ ล้อหลังเหยียบขอบพอดีนะครับ ไถปุ๊บปลูกปั๊บเลย นะครับ ความห่างระหว่างร่องกับประมาณวัดจากตรงกลางของร่องนะครับของสองร่องใช่กัน ประมาณเมตร เกือบเมตรยี่สิบครับ มาตรฐาน ล้อรถไถเขาล้มแหละตรงกลางมันนะครับ แล่นกรีดร่องอ้อยได้นะครับ มือนี้ก็สูสีครับน่าจะเลี้ยวอยู่ แต่ว่าให้เลี้ยวคำคิดว่า โอ้ไงขนาดเลยวะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งรถรอๆเฮ็ดงานครับ นี่ครับเอาโรตารี่มาตีดินไว้ สภาพตีเป็นประมาณนี้ครับ รอบเครื่องเดินเบาๆครับนิ่มๆ รอบใช้รอบพันเดียวครับเกียร์สอง เลี้ยเร็วกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ว่าคนหยอดไหนหยอดว่าท่านครับ <laughs> แต่แต่ซ้ำนี่ก็ถือว่าเร็วเลยครับผมเพราะว่าอ้อยมันบ่ยาวปานใด หยอดไปแป๊บเดียวเบิดแป๊บเดียวเบิดครับ เดี๋ยวสุดลองแล้วเดี๋ยวเบิ่งกลับมาครับ เอาเพื่อว่าตัดวะ โอ้ มันสุดกันพอดีครับ ชนล่องเก่าพอดี วานนะ <laughs> เครื่องซีสูบเนี่ยผมว่ามันใส่งานมันดีเลยครับ เหมาะเลยสำหรับเพจไฮจังซี่ น้ำหนักยกที่ปลายแขนยกกับสองตันหาครับ ถ้าทำเป็นตัวเจ็ดหาก็ยกแค่ตันแปดครับยังเก่งกับสองตัน ตัวนี้คันเร่งเครื่องใส่สองตันหากับอยู่ครับ เวลายกเร่งเครื่องใส่นี่มันยกได้เดิมๆมันสองตันหาครับคันเร่งเครื่องใส่ผมว่าสามตันสบายเลยนี่ มาลากหัวปลูกลากหางอย่างที่หนักๆผมว่ามันเหมาะนะครับ เครื่องปลูกอ้อยนี่มันหนักได้ครับนี่ เอาเจ็ดหามาลากยกได้แค่ตันแปดเร่งเครื่องใส่หัวปลูกหนักสองตันกว่านี่ก็โอ้ปั๊มมันพังไว้ครับส่วนมากหางที่กระตุกเลยนะครับ ขอเสียมันหลาย ครับ <coughs> เจ็ดหกนี่เป็นรถใหญ่ไปแล้วครับ มาแล้วครับ เปิดหน้าเปิดตาครับเลยว่าเสียมดแดงเลย มันไงได้ครับว่าบ่แม่นว่ามันบ่ไงเด้ มันเป็นฝุ่นละอองฝุ่นแบงสันที่เฮาเหลียวบ่เห็นครับ โอ้ยังโผล่เลยวะ ครับจอนเดียวเท่จริงๆ <laughs> นะครับ คลิปนี้ก็เบิ่งกันแปลวยาวครับพามาเบิ่งเจ็ดหกปลูกอ้อยนะครับ วาย นี่เป็นถังปุ๋ยครับ อ้อยตัดลงมาเลยเพิ่นหมดครับอ้อย หยอดลงหู้เนี่ย เอ้ลงมานี่ครับ นี่ถังใส่ปุ๋ยครับ โอ้โห <laughs> อ้อยล่มใส่คนปลูก อ๋อ ผมได้กวาดไว้ไปแล้ว โอ้นี่ครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ปลูกไม่ต้องปลูกให้มันสุดนะครับ จงไว้ประมาณสองช่วงรถครับ โอ้เสียงถอยไหม นี่จงไว้ประมาณสองช่วงรถครับเราปลูกสวนกันมากสิเลย อ่าร่องนี่สุดนี้นะครับนี่ แล้วก็พ่อไปก่อนเราไปสวนร่องกลับขึ้นมานะครับ เออขอท่าขอท่า พอดีเลยครับ เนาะ ไปกลับได้สองร่องครึ่งครับ เอา แต่ครับดีแท้เจ็ดหกนี่ไหมปลูกอ้อยไหม แผนกซ่องเมืองปุ๋ยบ่ <laughs> เบิดแล้วครับอ้อย ได้อีกเยอะ เอา โอเคครับผม อ้อยเบิดแล้วนะครับเอาคลิปนี้ก็พามาเบิ่งเจ็ดหกปลูกอ้อยนะครับผม ไม่อย่างไรครับคลิปนี้ พามาเบิ่งพามาชมการทำงานของเพื่อนที่ซื้อนะครับ ในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ